ครับเราก็มาดูงานกันต่อเลยนะครับผม ตอนนี้ ทีมช่างผลก็กำลังจะขัด ที่กำลัง โปะหัวน็อตนะครับผม เพื่อจะลงสีขาวรองพื้นก่อนครับ อันนี้ผมจะ พามาดูเต็มๆครับ ว่าตอนที่เราช่วงที่เราขัด เราต้องขัด แบบไหนครับถึงจะ ให้มันเรียบครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้เคมีโป๊ะนะครับผมโป๊ะหัวน็อตครับ ทีนี้เราต้องขัดให้มัน หายเกลี้ยงเลยนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะตรงช่วงที่ระหว่าง ช่วงหัวน็อตครับ เพราะไม่งั้นก็คือเวลาที่เราทาสีรองพื้นเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาเราทาสีจริงแล้วมันจะมองเห็นอย่างชัดเลยนะครับ